Perspective หรือการวาดภาพทัศนียภาพ เป็นการวาดภาพแบบเหมือนจริง แสดงระยะใกล้ไกลแบบสามมิติ อย่างเช่นตัวอย่างภาพที่นำมา เด็กๆจะสังเกตได้ว่าอาคารที่อยู่ใกล้จะมีขนาดใหญ่ แต่เมื่ออาคารที่อยู่ไกลออกไปจะมีขนาดเล็กลงตามลำดับ จนไปรวมกันที่จุดรวมสายตา วิธีการใช้ Perspective ในการวาดภาพนั้น จะช่วยทำให้ภาพทิวทัศน์ดูเหมือนจริงมากยิ่งขึ้น และสามารถนำไปใช้กับการวาดภาพ งานออกแบบตกแต่งทั้งภายในและภายนอกได้ค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียม หนึ่ง สมุดวาดเขียนหรือกระดาษ สอง ดินสอ สาม ยางลบ สี่ ปากกาตัดเส้น และสุดท้าย ไม้บรรทัดค่ะ วันนี้ครูปอจะมาสอนวาดภาพทิวทัศน์โดยใช้ Perspective หนึ่งจุด ขั้นแรกให้เด็กๆกำหนดเส้นขอบฟ้า จากนั้นกำหนดจุดรวมสายตา ภาพวาดวันนี้เป็นภาพวาดทิวทัศน์ในเมือง ครูปอจะเริ่มจากการวาดถนนและฟุตบาท โดยการลากเส้นจากจุดนำสายตา จากนั้นวาดภาพสี่เหลี่ยมเพื่อสร้างเป็นอาคาร ลากเส้นจากมุมของสี่เหลี่ยมเข้าไปยังจุดนำสายตา และกำหนดความลึกของอาคาร โดยเส้นจะต้องขนานกับสี่เหลี่ยมที่วาดไว้แต่แรก จากนั้นลบเส้นที่ไม่ต้องการออก วาดภาพอาคารจนเต็มหน้ากระดาษ เมื่อได้ภาพอาคารตามที่ต้องการแล้ว ให้เด็กๆตกแต่งอาคารเพิ่มเติม โดยการเติมหน้าต่างและประตูค่ะ เมื่อวาดภาพเสร็จแล้ว หากเด็กๆคนไหนมีปากกาตัดเส้น สามารถนำมาตัดเส้นผลงานได้เลยค่ะ ส่วนนักเรียนคนที่ไม่มี สามารถใช้ดินสอ เก็บรายละเอียดเพิ่มเติม เพื่อให้ผลงานออกมาดูดีที่สุด ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ กับการวาดภาพทิวทัศน์ในเมือง โดยใช้ Perspective หนึ่ง จุด เด็กๆวาดเสร็จแล้วอย่าลืมส่งผลงานมาให้ครูโอปอดูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ